Baanpugun Artistic ค่ะ คลิปนี้มีกรอบสวยๆมาโชว์ค่ะ กรอบนี้นะคะเป็นกรอบที่ถูกสั่งให้ออกแบบใหม่ค่ะ ก็จะไม่ซ้ำกับใครเลยนะคะ ความโดดเด่นก็จะอยู่ที่ริบบิ้นค่ะ แน่นอนเลย ความสะบัดของริบบิ้นคือต้องมาก่อนค่ะ ต้องเห็นเด่นชัด อักษรเราดีไซน์เพิ่มนะคะ ให้2อักษรไม่เหมือนกันค่ะ มันก็จะมีความเท่ๆเก๋ๆนะคะ ไม่มากไม่น้อยค่ะ แต่ต้องโก้ค่ะ ริบบิ้นนะคะ ส่วนที่หนา ส่วนที่บาง ส่วนที่บิด ส่วนที่สะบัดคือตามนี้เลยค่ะ เรื่องริบบิ้นนี่ Baanpugun สู้ตายมากๆ เริ่มสีเลยค่ะ ลูกค้ากำหนดมาเป็นเนวี่นะคะ ขรึมๆ เท่ๆเลย เป็น2สีนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นริบบิ้นก็จะเป็นสีโกค่ะ แต่ว่าเป็นแบบออกซีดๆจางๆหน่อยนะคะ จะไม่เป็นทองสุก ประมาณนี้ค่ะ เมื่อเราพบร่องรอยที่มันไม่เรียบร้อย มีเม็ดโฟมที่หลุด ก็จัดการค่ะ โปเพิ่มแล้วก็ขัดเก็บให้เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ สวยงามกันเลยทีเดียว อักษรพอมาลงตรงนี้ทำให้ balance นะคะ น้ำเงินไม่มากไป ทองก็ไม่มากไปนะคะ ลงตัวพอดี พอดีเดะเป๊ะๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาอวดอีกนะคะ ก็ถ้ามีงานสวยๆก็จะพยายามทำคลิปมาลงเยอะๆนะคะ จะได้ส่งต่องานโฟมออกไปเยอะๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมค่ะ